เข้าป่าเข้าดงไปหากลคากลตะไคร้มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดแจ่วบองปลาแดกบองนี่ล่ะพี่น้องสูตรที่สิเฮ็ดมื้อนี้เป็นสูตรแจ่วบองของคุณยายสมเด้อการที่เฮาสิเฮ็ดแจ่วบองนั้นเฮาต้องมีเวลาว่างอีหลีค่ะพี่น้องจังสิเฮ็ดได้เอานำก้นป้าเจี๊ยบมาเลยเป็นหยังป้าเจี๊ยบจังว่าจังสั่นตื่นเช้าขึ้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำลูกส่งลูกไปโรงเรียนแล้วลุงชาติก็สิแล่นไปกลข่าได้ข่ามาแล้วก็สิไปปาดเอาหัวตะไคร้ต่อบัดที่นี้ก็สิมาหาบันไดปีนเอาใบบักกูดนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ระหว่างรอลุงชาติกลับมาป้าเจี๊ยบก็สิเป็นคนปอกหอมปอกกระเทียมไว้ท่าลุงชาติได้ข่าตะไคร้มาแล้วก็ต้องมาล้างทำความสะอาดซะก่อนแล้วก็ยื่นมาให้ป้าเจี๊ยบเป็นคนซอยเทละอันแยกไว้ <laughs> ข่าตะไคร้ซอยหยาบๆแล้วสิเอามาให้ลุงชาติปั่นแล้วก็แยกไว้คือกันเด้อพี่น้องเด้อลุงชาติสิเป็นคนปั่นสมุนไพรทุกอย่างแล้วแล้วก็ยื่นต่อมาให้ป้าเจี๊ยบเป็นคนขั่วข่าตะไคร้ป้าเจี๊ยบสิขั่วร่วมกันเลยขั่วให้มันหอมๆแม่พี่น้องแล้วบัดที่นี้ก็เอาใบบักกูดลงไปขั่วตามใบบักกูดขั่วไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเพราะว่ามันไหม้ไวคือหยังนี่เด้บานนี้ก็เอาพริกแห้งเด็ดขวดลงไปขั่วนำเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนนี้ก็อยากจามแหน่จักหน่อยเด้ <laughs> บาดนี้ก็เอาเนื้อปลาแดกปลาร้าที่เฮาสับไว้นี่ล่ะลงมาขั่วลงมาผัดให้มันสุกๆซะก่อนเด้อพี่น้องส่วนหอมแดงกับกระเทียมผู้ใดสิขั่วก็ขั่วแต่ว่าสูตรของแม่ยายสมเราให้เอามาเจียวซะก่อนน่ะนะพี่น้องยามเฮ็ดน้ำมันหอมกระเทียมน้ำมันหอมเจียวมันจังออกนั่นแม่เรามักแบบนั้นหั่นนะ <laughs> เตรียมเนื้อปลาร้ากับสมุนไพรไว้ครบทุกอย่างแล้วบัดนี้ก็เอามาเทใส่ครกปรุงรสได้เลยเครื่องปรุงก็สิมีพริกป่นผงนัวน้ำตาลนิดหน่อยให้หมู่เจ้าเลือกใส่ตามความต้องการของเจ้าของเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ก็ตำยั่วๆให้ทุกอย่างมันเข้ากันซิมเบิงแซ่บแล้วก็หากระปุกมาใส่ไว้บัดที่นี่แจ่วบองปลาแดกบองก็แล้วแล้วบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าเท่าค่ำมับ <laughs>